สวัสดีค่ะ วันนี้มากินต้มยำนะคะ ขาหมูนะคะกับข้าวนะคะ วันนี้ก็มาอร่อยเหมือนเดิมนะคะ อร่อยเติมกำลังเต็มกำลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขาหมูนะคะ ใส่พริกป่นไปด้วยนะ เพื่อความอร่อยนะคะนี่ค่ะ นี่เนื้อหมูนะคะ ทั้งนั้นเลยนะคะ ขาหมูค่ะ นี่ มีหนังติดหน่อยนะคะ กินกันได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ อร่อยนะเนี่ยข้าว เนื้อเขานุ่มๆ ใส่พริกป่นไปหน่อยให้แซ่บๆๆ เมื่อวานดูน้องช้าง ที่ เชียงใหม่ที่ลอยตาม สงสารน้ำตาไหลเลย สงสารมาก ยิ่งพังตาบอดก็ไม่มองไม่เห็นด้วยเนาะโดน สัตว์ช้างเป็นสัตว์ที่ สัตว์ใหญ่นะคะเหมือนคนเวลาตายก็ต้องมีพระสวดเหมือนกัน4 องค์นะคะ เป็นสัตว์ที่คู่บุญบารมีนะคะสู้รบสมัยสงครามนะคะ ออกศึก สงสารมากตัวเล็กๆ ตายเยอะเนาะ ถึงถ้าช้างว่ายน้ำเป็นก็ยังกระแสน้ำมันแรง มันก็พัดช้างไปนะคะ ไม่รู้หรอกว่าจะพัดไปอยู่ตรงไหน ขนาดต้นไม้ก็ยังโค่นได้เลยนะคะ เพราะน้ำมันแรง มาอร่อยด้วยกันนะคะช่วงนี้ก็กินต้มยำนี่นะคะ ต้มยำขาหมู นี่อร่อย นั่นก็อร่อย กินข้าวเหมือนกับกินข้าวราดจานเดียวแหละ นี่อร่อยอร่อย มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ เนื้อเน้นๆเลยนะคะเนี่ยเนื้อต้องขาหมู เน้นๆเลย สดน้ำ สด กลมกล่อมเลยค่ะ โรยพริกไปหน่อยก็ให้แซ่บอีกนิดนึง แซ่บมากๆก็ดี มันจะได้อร่อยนะ อร่อยมากๆนะคะ อร่อยไม่รู้จบ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอทุกท่านจงมีความสุข เดินทางไปไหนก็ขอให้พบสิ่งที่ดีนะคะนี่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ข้าวราดจานเดียวของเราค่ะก็ขอบคุณนะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะมากินข้าวกันต่อจ้ะ ชอบกินหนังหมู ชอบกินแบบหนังแบบเนี้ย เนี่ยที่เราเนี่ยแบบนี้นะคะ มีหนังติดเป็นเอ็นเอ็นนะอร่อยกรุบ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 นะคะ อร่อยมากนะคะกินเลยจ้ะ อร่อยไม่รู้จบเลยค่ะ เขาเคี่ยวขาหมูจนเปื่อยนะ พูดถึงช้างก็สงสารนะ เมื่อวานดูทั้งวันนะคะ ดูทั้งวันทุกช่อง ส่วนมากนะเราจะดูเกี่ยวกับ ช้างมั่งอะไรมั่งนะคะใน YouTube นะคะเป็นคนชอบดูยาวๆ ถ้าติดใจก็ดูเป็นยาวๆเลย ดูแล้วน้ำตาซึม สงสาร เมื่อวานดูตอนที่ ทำเอาฝังนะคะต้องใช้แมคโคร ขุดให้ลึกๆ ช้างเขาฉลาดนะคะ สอนเล็กๆเนี่ยเขาจะรู้เรื่อง แล้วช้างไม่ช้างฟ้าใสใช่ไหม ตัวเองก็ออกมาแล้วจะไปถึงได้ยินเสียงเพื่อนร้องไปช่วยเพื่อน จนตัวเอง เสียชีวิต พลาด เนี่ยความดีนะยังมีความ รู้จักช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือ เพื่อนด้วยกันนะ เขาเรียกว่าช้างประเสริฐนะคะอย่าไปเรียกช้างแบบว่า สัตว์อะไรที่พูดได้และชงได้ฉานไม่ใช่สัตว์ เป็นช้างที่ประเสริฐนะคะ รู้จักคำว่าช่วยเหลือเหมือนคนอ่ะ ต้องรู้จักว่าเหมือนกับคนนะคะชอบช่วยเหลือเพื่อน แต่ตัวเองไม่รอด เพื่อนรอดตัวเองไม่รอด อร่อย มีหมูขาหมูล้วนๆค่ะ เขาเรียกว่ากินไปบ่นไป <laughs> บ่นความสงสาร กินกระดูกหมูนะคะเนี่ย กระดูกขาหมูนะคะต้น เป็นขา อันนี้จะมีกระดูกติดหน่อย กินแล้วก็อร่อยนะคะไปด้วยกันนะ พูดคุยไปด้วยนะคะ พูดคุยไปด้วยกินไปด้วย เนี่ยกระดูกหมู มันจะติดกระดูก เนี่ยติดกระดูก นี่นะ เนี่ยอร่อยนะคะตรงนี้ช่วงนี้อร่อย นุ่มเลยแหละ เครือบอกอ่ะ ไม่มีเหนียว มดนี่มันปมดตัวเล็กๆนะมันมาเร็วจัง ตัวเล็กนิดหน่อยอะมาเร็วๆ กินเนื้อหมูกัน ขาหมูไม่ใช่กินกระดูกนะกินเนื้อมันเนี่ย เยอะๆ เนื้อเขาเยอะ ติด เนื้อเยอะก็กินเยอะ เนี่ยร่อนได้เลยนะคะร่อน เอาไว้นี่ก่อน กระดูก ก็ เดี๋ยวจะกินต่อจะหมดแล้วนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะสวัสดีนะคะ พระคุ้มครองทุกๆท่านเลยนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะทุกๆท่านนะคะให้เจริญรุ่งเรืองนะคะบ๊ายบายนะคะค่ะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมปรารถนาทุกประการนะคะทำอะไรก็ขอให้ปังๆนะคะ ทำ YouTube ก็ขอให้ปังๆนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะบ๊ายบายไปแล้วนะคะสวัสดีนะคะ